สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพุษกรเที่ยงดีเลขที่ 10 วันนี้จะมาเล่าความในใจที่มีต่อคุณครูจงจิตกลางวง หรือคุณครูปุ้ยนะครับ ทั้งในเรื่องการเรียนและการดูแลเอาใจใส่ของคุณครูนะครับ หนึ่ง เรื่องการเรียน คุณครูจะเป็นคนที่ใส่ใจในเรื่องการเรียนของนักเรียนมากๆ ให้นักเรียนได้ความรู้ในทุกๆวันในทุกๆครั้ง ที่ได้เจอกับคุณครู ผมจะแฮปปี้และมีความสุขมากๆ เพราะว่าคุณครูจะดูแลในเรื่องของความรู้ได้อย่างดีมากๆ ทั้งวิชาที่ไม่ถนัด เช่น วิชาที่เป็นภาษา ภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ส่วนวิชาที่คุณครูถนัด เช่น วิชาคณิตศาสตร์ ถึงคุณครูจะถนัดหรือไม่ถนัด คุณครูก็ใส่ความรู้ให้กับนักเรียนอย่างเต็มที่อย่างสม่ำเสมอทุกๆครั้ง ในการที่ได้เจอคุณครู ทั้งการออนไลน์และการออนแฮนด์ ผมรู้สึกแฮปปี้ทุกๆครั้งเลยครับ สอง เรื่องการดูแลเอาใจใส่ของคุณครู คุณครูจะเป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่นักเรียนมากๆ เป็นให้ดูเหมือนว่าคุณครูสามารถเป็นครอบครัวให้กับนักเรียน เป็นแม่คนที่สองให้กับนักเรียนได้ และสามารถเป็นเซฟโซนให้กับนักเรียนทุกๆคนได้ คุณครูจะไม่เคยทิ้งนักเรียนเลย ถ้าคุณครูคิดว่านักเรียนรู้สึกเศร้าหรือกังวลอะไรหรือเปล่า ไม่ว่าจะในเรื่องการเรียน หรือว่าในเรื่องของครอบครัว คุณครูก็จะเข้าไปปลอบโยนนักเรียนเสมอ ให้รู้สึกว่าคุณครูสามารถเป็นเซฟโซนให้กับนักเรียนได้นะ และในด้านต่างๆ คุณครูก็ดูแลเอาใจใส่นักเรียนได้อย่างสม่ำเสมอและดีมากๆเลยครับ ผมเด็กชายพงศกรเที่ยงดีเลขที่ 10 อยากจะบอกคุณครูว่าผมรักคุณครูนะครับ ขอบคุณครับ